พิกัดข่าวทั่วไทยนะคะ อยู่กับคุณนัทดิฉันสุชาดาและล่ามแปลภาษามือของเราค่ะ
ครับผมอัปเดตข่าวกันนะฮะในช่วงเย็นแบบนี้นะครับของวันศุกร์เกือบเรียกว่าใกล้สิ้นเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็มีประเด็นร้อนฮะไม่ว่าจะเป็นคดีของตระกูลบูรณุปกรณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ยังถูกคุมตัวกันอยู่และล่าสุดอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาที่มทบ 11 เพิ่มเติมก็คือคุณบุญเลิศนะครับหลังจากกลับจากสหรัฐวันนี้ก็เดินทางจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะแล้วก็กลับมาก่อนกำหนดด้วยนะคะวันนี้คสช.ก็ชี้แจงประเด็นที่จะต้องไปควบคุมตัวคนในตระกูลนี้ด้วย
ครับแล้วก็นอกจากเรื่องของครอบครัวบูรณุปกรณ์นะครับก็ยังมีประเด็นความคืบหน้ากรณีของคุณหมอเปรมศักดิ์
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เห็นบอกว่ามี Facebook Live มาประมาณสัก 4:30 น.แล้วก็ก่อนหน้านั้นตอนเช้าไปยื่นหนังสือถึงกสทช.ให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน 5 สำนักซึ่งเข้าไปในห้องทำงานของคุณหมอด้วย
ค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ยอมตอบคำถามในประเด็นที่มีภาพหลุดออกมาด้วยนะคะ
มาเริ่มต้นกันนะครับเป็นเตือนภัยครับแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ใน4จังหวัดก็คือจันทบุรีระนองตราดแล้วก็จังหวัดพังงาเพราะว่าช่วงนี้เกิดพายุฝนครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับรวมไปถึงดินโคลนถล่มประกาศนี้เตือนมาจากทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติหรือว่าศภช.นะครับบอกว่าในวันที่ 29 จนถึง 30 กรกฎาคมนี้ครับ ใน4จังหวัดนี้มีความเสี่ยงจะเจอน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะครับก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย เตรียมรับมือครับแล้วถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็จะมีการแจ้งให้ทราบเป็นระยะต่อไปนะครับ
แต่ว่าจังหวัดที่ตอนนี้นะคะเริ่มได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาคือที่เชียงรายค่ะตามรายงานบอกว่าที่เชียงรายฝนตกมาตั้งแต่ตี 3นะคุณนัทแล้วก็ทำให้ล่าสุดนะคะที่บริเวณถนนพหลโยธินเชียงรายแม่สายที่บ้านนางแลหมู่
ครับ
13 ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะน้ำป่าไหลหลากลงมาจากดอยแม่ปูคาลงลำห้วยในหมู่บ้านแม่ปูคานะคะจนทำให้สภาพถนนพหลโยธินเป็นแบบนี้คือน้ำท่วมขังค่ะระดับน้ำสูงประมาณ 10-20 เซนติเมตรได้ก็เลยล้อขึ้นมาหน่อยนะคะก็เลยทำให้การจราจรตรงนั้นเนี่ยติดขัดยาวประมาณ500 เมตร
ก็ขับดีๆนะครับเพราะว่ามันไม่รู้ว่าไอ้ส่วนของถนนอยู่ตรงไหนหรือว่าส่วนที่เป็นบ้านคนตรงไหนไม่สามารถแบ่งเขตกันได้นะฮะส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเหมือนกันครับเป็นฝนตกนะฮะตกลงมาต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนทำให้เกิดอุบัติเหตุครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่เชียงใหม่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน7คันติดๆบนสะพานครับอยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำปิง
ค่ะ
ช่วงวงแหวนรอบนอกในเขตอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ รถยนต์เนี่ยนะฮะชนท้ายกัน7คันรวดๆเลยฮะแล้วโชคดีอย่างหนึ่งที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นช่วงเช้าๆครับเป็นการจราจรกำลังเร่งรีบด้วยเป็นชั่วโมงเร่งด่วนคนต้องรีบจะเข้ามาทำงานวันนี้วันศุกร์นะครับปรากฏว่าอาจจะทำให้การมองเห็นเนี่ยมันแย่ลงไปฝนตกลงมาหนักครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ตามภาพที่เห็นนะฮะตำรวจเองต้องนำกรวยมาวางเอาไว้เพื่อเป็นการบอกเส้นทางแล้วเลนจราจรจาก 2-3 เลนเนี่ยมันก็เหลือใช้การเพียงได้แค่ประมาณเลนเดียวเพราะว่าเลนหนึ่งก็เป็นรถที่
ค่ะ
ชนต่อกัน7คันอีกเลนหนึ่งก็เป็นเจ้าที่เขามาทำงานกัน
ค่ะแล้วก็ฝนตกแบบนี้คือเวลาตกมาปล่อยๆแต่ถนนมันจะลื่นด้วยนะคุณผู้ชมขับรถขับลาต้องระมัดระวังค่ะ